ครูครับได้ข่าวว่าครูเปิดสอนพิเศษคณิตศาสตร์เหรอครับ
ใช่จ้ะแต่ว่าครูรับแค่สิบคนเองนะ
คนเต็มยังครับ
ตอนนี้เพิ่งได้เจ็ดคนก็จะเหลือ ห้าคนจ้ะ สนใจเรียนไหม
ไม่เรียนแล้วครับ
วันนี้กินอะไรดีครับครูผมจะออกไปซื้อ
อืมครูเอากะเพราไก่ ไข่ดาวไม่เผ็ดจ้ะ
ไข่ดาวมันก็ไม่เผ็ดอยู่แล้วนะครับ
คุณครูครับหมาผมเพิ่งเสียฝังไปเมื่อวาน
อ๋อเสียใจด้วยนะคะ
ถ้าผมเอาอาหารหมาไปใส่บาตรให้พระ หมาผมจะได้กินไหมครับ
อย่าดีกว่า ว่าอย่าดีกว่า ทำงานลวกๆแบบเนี้ยไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอกนะ
แต่คนที่ทำงานลวกๆแล้วประสบความสำเร็จก็มีนะครับครู
ใครเหรอคะ
คนขายก๋วยเตี๋ยวไงครับ